ก็กำลังจะมานะครับในส่วนของรถธรรมดา 201 กรุงเทพพิษณุโลกนะครับ ซึ่งรถจะเข้าราง2นะครับล้อลีกับขบวนรถด่วนพิเศษที่ 8 ที่ตอนนี้ผ่านสถานีรถไฟหอไกลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 8 ตอนนี้ล่าช้า 11 นาที ส่วนรถธรรมดา 201 ล่าช้ามา 8 นาทีนะครับ ก็แสงไฟอยู่ทางนู้นนะครับนะ ก็ตอนนี้ ขบวน 8 ก็กำลังเร่งเครื่องมานะครับนะตอนนี้เราก็ผ่านสถานีรถไฟหอไกลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะผ่านบางมูนาควังกาบแล้วก็ชุมแสง ด่วนพิเศษที่ 8 นะครับหลังจากที่ผ่านชุมแสงเสร็จแล้วเนี่ย รถจะไปจอดทีที่ปากน้ำโพนครสวรรค์ลพบุรีอยุธยารังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขนชุมทางบางซื่อสามเสนและไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ นำหน้า102และ402ไปนะครับ102จะอยู่หลังขบวน8 402จะอยู่หลัง102นะครับนะ ในคลิปตอนรถเรียน102ผมถึงพูดไงล่ะว่า102จะเป็นเที่ยวสุดท้ายของวันที่จะเข้ากรุงเทพนะครับ ถ้าคุณไม่เชื่อนะลองตีตั๋วไปสถานีรถไฟลพบุรีได้เลย แล้วลองขึ้นรถเรียน102คุณจะรู้ครับว่าเขาบอกว่าเป็นขบวนสุดท้ายที่เข้ากรุงเทพจริงๆเพราะอะไรล่ะเพราะว่า402มันไปที่สุดที่ลพบุรีพอดี มันไม่ได้ไปต่อกรุงเทพนะครับนะ โอเคแสงไฟมาทางนู้นแล้วครับ201กรุงเทพพิษณุโลก สำหรับ201นะครับรถจะไปจอดทิ้งที่วังกากปางบุญนาหอไกลนนทขบตะพานหินไล่ไปจนถึงสถานีพิษณุโลกเป็นสถานีปลายทางนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยจะจอด ทุกสถานี ไม่ว่าจะเป็นสถานีเล็กสถานีใหญ่ป้ายหยุดรถรถจอดหมดนะครับขบวนนี้ โอเค ต่อนะครับ ก็กำลังมาแล้วนะครับ201กรุงเทพพิษณุโลก ก็เคยนั่งอยู่นะครับตอนเด็กนั่งไปหาพ่อที่พิษณุโลก ตอนนี้พ่อก็เสียไปแล้วนะครับ เสียไปเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับวันที่10ก็ตอนนี้เขาอยู่บนสวรรค์นะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า โอเค หัวจากโผล่มาแล้วนะครับ201กรุงเทพพิษณุโลก มีตั๋วรอราง2ได้เลยนะครับ รถคันนี้จะเป็นรถที่ว่าจอดทุกสถานีเลยนะครับ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นสถานีเล็กสถานีใหญ่ หรือป้ายหยุดรถรถก็จอดครับโอเค เราจะไปดูกันครับว่า ได้อัลสตอมหมายเลขอะไรทางขบวน เพราะว่าเป็นหัวจากอัลสตอมนะครับนะ ยังไม่เห็นขบวน8นะครับ น่าจะเร่งเครื่องมาอย่างแรงเลย เร่งเก็บเวลานะครับนะเพราะว่ารถก็ล่าช้ามาเหมือนกันโอเคมาแล้วครับ201กรุงเทพพิษณุโลก รถธรรมดายามเย็นนะครับจะไปถึงพิษณุโลกตอน 17:55 น.แต่ถ้ารถล่าช้าเนี่ยอาจจะเลทหน่อยประมาณ6 โมงตรงนะครับก็คือ 18 นาฬิกา ประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็กำลังจะเข้าล้างสองนะครับมาแบบช้าๆเข้าแรงไม่ได้นะครับ ยังไม่เห็นวี่แววของขบวน8นะครับ งั้นก็เดาได้ว่าตอนนี้ขบวน8น่าจะผ่านบางมูนาคมาแล้ว โอเค ตอนนี้ถ้าหมดฝนแล้วก็จะมีแค่ร้อนกับหนาวนะครับนะ ก็ขอให้มันหมดไปสักทีนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าฝนหลงฤดู <laughs> มีคนพูดอย่างนี้จริงๆนะครับว่าเขาเรียกว่าฝนหลงฤดูโอเค มาแล้วครับ201กรุงเทพพิษณุโลก จะลงเฉพาะวันเสาร์เท่านั้น วันเสาร์ผมจะลงคลิปเยอะเป็นพิเศษนะครับนะ ก็เปลี่ยนใจแล้วจากที่ว่าจะถ่ายขบวน9551ศุกร์เสาร์มาเป็นวันเสาร์อาทิตย์แทนโอเคมาแล้วครับ201กรุงเทพพิษณุโลก เอาสต็อปทางขบวนครับไปเลขอะไรมาเราดูกันเลย เลขมันคุ้นๆนะอ๋อ เอาสตอม 4137ทางขบวนนะครับ ไม่ใช่4147นะครับนะ สีเหมือนกันเลยแต่ไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะเอาสตอม4137ทางขบวนครับ สุดยอด นี่นะ
ที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วย
201นะครับกรุงเทพพิษณุโลก มีตั๋วขึ้นได้เลยนะครับ
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่ 201ปลายทางสถานีพิษณุโลก
อย่าตกขบวนนะครับ ตกขบวนชิบหายแน่
มีผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
โอเค เราขอมาดูป้ายกันต่อ กรุงเทพพิษณุโลกครับ
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถธรรมดาขบวน201โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วย
มีตั๋วขึ้นได้เลยนะครับเดี๋ยวหลงขบวน ขบวน8ยังไม่มานะครับ
ขบวนรถที่เราเป็นขบวนรถด่วนพิเศษด้วย
นี่นะครับจอดทุกสถานีเลย โอเค รถไปจอดทิ้งที่วังกาบางมูนาหอไกลรถขบตะพานหิน ไล่ไปจนถึงสถานีพิษณุโลกเป็นสถานีปลายทาง รถจอดทุกสถานีนะครับนะ โอเค ระหว่างนี้เราก็เดินดู โอเคกำลังมาและด่วนพิเศษที่8เชียงใหม่กรุงเทพ เจ้าแห่งความไวของสายเหนือนะครับ นี่นะครับ มีตั๋วเชิญขึ้นได้เลยนะครับเดี๋ยวหลงขบวน ก็มีประมาณ6ตู้นะครับ บางวันเนี่ยพ่วงยาวสุดนะครับ ประมาณ11คันเลย แต่ ตอนที่พ่วงมากสุดเนี่ยน่าจะเป็นปีที่แล้วนะครับ64ไม่รู้วันไหนเนาะ พ่วงยาวถึง18คันนะครับ โห พ่วงยาวเป็นประวัติศาสตร์ของรถธรรมดาสายเหนือนะครับตอนนั้น พ่วงยาวถึง18คัน ยาวถึงนู่นน่ะเลยไปตรงนู้นไปหน่อยนึง อ่ะ สมมติว่า ไม่ใช่สมมติมันคือเรื่องจริง หัวจักรอยู่ตรงนู้นน่ะ จอดอยู่นู้นใช่ไหมแล้วตู้แม่งยาวไปถึงนู่นน่ะ น่ะ เกือบถึงเสานู้นนะครับ นะ นี่แหละฮะ201มากสุดคือ18คันเกือบ20คันในปีที่แล้ว64ผมยังไม่ได้ทำช่อง YouTube นะครับแต่ผมเห็นไงโอ้โห ยาวเหยียดอ่ะเหมือนรถเร็วอ่ะนะครับ เชี่ยคิดแม่งแบบเฮ้ยนี่มันรถธรรมดาหรือรถเร็ววะ ก็คือที่เขาเสริมมาเยอะเนี่ยก็รองรับคนนะครับนะอย่างเช่นอ่ะ ปีใหม่สงกรานต์อย่างนี้นะครับนะก็จะเสริมเข้ามาเยอะหน่อย โอเค กำลังมานะครับรถด่วนพิเศษที่8เชียงใหม่กรุงเทพ รถไม่ได้จอดชุมแสงนะครับรถผ่านเลย อ่ะพูดรอบที่2รถผ่านชุมแสงไปแล้วนะครับรถจะไปจอดทิ้งที่ปากน้ำโพนครสวรรค์ลพบุรีอยุธยารังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขนชุมทางบางซื่อสามเสนและไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟกรุงเทพครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ตู้รถไฟชั้น3เนี่ยไม่ใช่ว่าจะแย่ซะทีเดียวนะครับ เขาก็มีการปรับปรุงด้วยนะครับ อย่างสีน้ำเงินเนี่ยคือใหม่ถ้าเป็นสีเทาเนี่ยหมายความว่าเก่านะครับนะ แยกให้ออกนะครับเก่ากับใหม่ นี่นะครับ ตู้ชั้น3ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับนะไม่ได้แย่เสมอไปสักหน่อย ถามว่าผมชอบรถไฟชั้น3ไหมก็ชอบ แต่อยากลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ โอเค ก็ลังมานะครับด่วนพิเศษที่8นี่นะฮะข้างในจะเป็นสีน้ำเงินนี่แหละใหม่แน่ รับห่วงนะครับ ไม่รู้ว่าไปเจอขบวนอะไรเนาะ โอเคนะครับ ขอเดินมาตรงนี้นิดนึง โอเค ก็โอเค นี่นะครับ มาแล้วครับเจ้าแห่งความไว จอล้ำห่วงนะครับนะ นี่นะครับ พ่วงมาแค่3ตู้นะครับ ต่อเลย ตอนนี้รถล่าช้า9นาทีนะครับ โอเค ล้อเหมือนเป็นใหม่นะครับเนี่ยสีน้ำดำยังใหม่อยู่เลย โอเค นี่นะฮะชั้น3ใหม่สีน้ำเงิน ก็ไม่ใช่ว่าจะแย่เสมอไปนะครับมันก็ดีนะโอเค เดี๋ยวบอกอีกทีนะครับว่ารถล่าช้ามาเท่าไหร่เนาะ โอเค นี่นะครับ รถธรรมดายามเย็น มาก่อน211นะครับนะ211จะอยู่ข้างหลัง โอเคเยี่ยมครับสุดยอด โอเคไปลงคลิปกัน